สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนอีกครั้งนะครับ ต้าวหยอง Fever by ดิววันนี้นะ เราเอาเรื่องราวดีๆของน้องต้าวหยองมาฝาก ทุกๆท่านอีกแล้วนะครับ ต้าวหยองเนี่ยเขาคือเยาวชน คือบุคคล ที่เป็น รูปแบบของการ ทำมาหากิน หรือเรียกง่ายๆว่า น้องก็เป็นคนขยันนั่นแหละนะครับ การที่มีเด็กคนหนึ่งที่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่เพื่อองค์กรนะครับ แล้วก็มีอาชีพที่สุจริต เดินตามรอยพ่อของเขา แล้วก็ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพช่วยพ่อทุกครั้งเมื่อช่วยได้ สานต่อหน้าที่ของพ่อ และมีใจรักศิลปะ รักงาน รักอาชีพ รักสถาบัน นี่คือเด็กกตัญญูครับ ต้าวหยองคือลูกชายของพ่อเอ๊ะนะ หลายคนก็รู้ๆกันอยู่นะครับ ต้าวหยองเป็นเด็กที่มี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความวิริยะอุตสาหะ เป็นเด็กสู้ชีวิต การสู้ชีวิตไม่ใช่หมายความว่าคุณจะต้องทำงานทุกวัน คุณจะต้องทำงานจนแบบร่างกายคุณจะไม่ไหวนะครับ การสู้ชีวิตคือการรู้จัก manage ตัวเอง รู้จัก ที่จะแบ่งเวลาให้เป็น แล้วสู้กับงาน นะ สังเกตง่ายๆครับ น้องไป ฝึกซ้อมงานที่ไหนก็แล้วแต่ เมื่อน้องรับงานแล้วเนี่ย น้องจะเต็มที่กับงานทุกครั้ง แม้กระทั่งน้องเต้นไปน้องก็หาวไป น้องมีงานน้องก็ไป ไม่เคยบ่น ไม่เคยเหนื่อย น้องไปตลอด น้องก็หาวตลอด แล้วน้องก็หลับ หลับตักพ่อเอ๊ะนะครับ หลับบนตักพ่อเลย พอถึงเวลาน้องก็ไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับอย่างไม่ขาดสายเพื่อไม่ให้แฟนคลับหายคิดถึงนะครับ และนี่ก็คือรูปภาพที่แอดเอามาให้ดูตอนช่วงที่น้องไลฟ์สดนะครับ นะ น้องไลฟ์สดพูดคุยกับแฟนคลับน่ารักมาก น้องมีความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าน้องกำลังกินอยู่ <laughs> น้องกินอะไรครับ น้องกินทับทิม นี่คือ ผลไม้ จานโปรดของน้องนะครับ ต้าวหยองเนี่ยชอบกินทับทิม ชอบกินของเปรี้ยวๆอะไรอย่างนี้นะ เหมือนแอดดิวอะแอดดิวก็ชอบนะครับ เขาจะเป็นคน มีเสน่ห์นะ แอดว่าผู้ชายคนนี้มีคนเป็นคนที่มีเสน่ห์เป็นคนที่แบบว่าโตขึ้นมาเนี่ย จะมีเสน่ห์มากกว่านี้อีกนะครับ เพราะเขาสะสม สิ่งที่เรียกว่าบารมีของพ่อเขา เขาได้รับ อิทธิพลได้รับพลังบวกพลังงานที่ดีเลยทำให้เขาเป็นเยาวชนที่สามารถเป็นแรงจูงใจให้กับคนหลายคนได้ เยาวชนหลายคนอยากจะเป็นแบบต้าวหยอง อยากจะ พัฒนาตัวเองแบบน้องนะครับ ซึ่งมันเป็นจุดที่ดีนะของสังคมไทยที่ อย่างน้อยมีศิลปินอีสานที่ยังรักวัฒนธรรมที่ยัง คิดจะเผยแผ่ องค์กรของตัวเองเพื่อให้เป็น ตัวอย่างที่ดีให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานสืบไปนะครับ การรักษาองค์กร การ ประชาสัมพันธ์นะครับให้คนอื่นได้รู้ว่า ระเบียบวาทศิลป์ก็ไม่แพ้ใครนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณและชื่นชมรวมไปถึงศิลปินทุกๆท่านที่ ช่วยกันผลักดันให้วงมาถึงจุดนี้ ให้วงเป็นที่ รู้จักและชื่นชอบนะครับ ให้วงมีความยิ่งใหญ่ นะ โปรดักชั่นแสงสีเสียงต่างๆมันก็มาจากแนวคิดของการประชุมงาน มันมาจากสิ่งที่ทุกคนช่วยเหลือกันแล้วก็ช่วยกันเป็นกำลังแรงใจในการทำให้องค์กรดีขึ้นนะครับ แอดอาจจะใหม่นะในวงการของระเบียบวาทศิลป์นะครับ เพราะว่าแอดเพิ่งเข้ามานะแต่แอดก็ยังเป็นแฟนคลับต้าวหยองในช่วงแรกๆติดตามน้องมาตลอด แต่ยังไม่เคยมี ช่อง ต้าวหยองเป็นของตัวเองสักทีนะครับ จนมาครั้งนี้ได้มีโอกาสทำช่องของน้องต้าวหยองเป็นของตัวเองสักทีนะ ก็ต้องขอบคุณพ่อยกแม่ยกมิตรรักแฟนเพลงที่ให้การต้อนรับที่ดีมากๆที่เข้ามาฟังสิ่งที่แอดพูด ที่เข้ามารับชมรับฟังนะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะครับ แล้วสัญญาว่าจะอัปเดต ไปเรื่อยๆนะ วันนี้ก็ให้ดูความน่ารัก ของต้าวหยองยุคลเดชไปแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงมีคลิปต่อไป อี พี ต่อไปในช่วงหน้าจะมีดราม่านิดหน่อยนะเพราะว่า มีกระแสนะครับ มีคนพูดถึงต้าวหยองกับ พ่อเอ๊ะ เอาเรื่องพ่อเอ๊ะก่อนดีกว่า ดราม่าพ่อเอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงต่อไปละกันนะ จะมาวิเคราะห์จะมาเคลียร์ให้จบไปเลยนะครับ จะได้กระจ่างสักทีหนึ่งนะฮะ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ